น้องเมย์เข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำเร็จนะครับแต่น่าเสียดายหญิงเดี่ยวอีกหนึ่งคนนั่นก็คือพรทิพย์ บุรณประเสริฐสุขและคู่ผสมนั้นตกรอบ 8 คนสุดท้ายครับ ในรอบ 8 คนสุดท้ายนี้นะครับน้องเมย์เอาชนะ พีวี สินธุจากอินเดีย 2-0 เกม 21-7 21-8 แต้มขาดเลยนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศพบกับหวังยี่หานมือ 6 ของรายการจากจีนตอนนี้น้องเมย์เป็นมือ 4 นะครับ น่าเสียดายที่ พรทิพย์ บุรณประเสริฐสุขนะครับก็แพ้ให้กับมือ 3 อย่างไซน่า เนห์วาลจากอินเดีย 2-1 เกม 19-21 21-14 และ 21-14 ไซน่า เนห์วาลเข้าไปพบกับไทซื่อยิ่งจากไต้หวันในรอบรองชนะเลิศและเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆนาทีก่อนนี้เองนะครับคู่ผสมเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยแพ้คู่ของมาเลเซียไป 2-1 เกม 18-21 22-20 และเซตตัดสินนะครับ 21-17 ของมาเลเซียนี่มีโกะหลิวหญิงนะครับเป็นสาวมาเลเซียที่เล่นประเภทคู่ผสมแล้วถูกใจแฟนแบดมินตันทั่วโลกด้วยนะครับเอาชนะคู่ของไทยไปเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างคู่ของจีนและอินโดนีเซียต่อไปครับ